เริ่มครึ่งแรกครับ เจ้าบ้านฉะเชิงเทราบุกจากซ้ายไปขวาครับผม อยุธยาเป็น ได้เขี่ยบอลก่อนนะครับ ตอนนี้เบอร์อยู่ที่2อยุธยา ออกทางปีกซ้ายครับเบอร์31 เบอร์31อีกครั้งหนึ่ง ทีมเยือนค่อยๆเซตบอลขึ้นไปนะครับ ดูออกข้างครับ เราได้ทุ่มครับ โดย เป็นสุริยากา เป็นการพิพัฒน์นะครับผม อยุธยาตัดได้ ตัดได้ครับ เปิดไปก็เสียครับ บอลกลับมาอยู่ในการครอบครองของอยุธยาอีกครั้งหนึ่ง บอลอยู่ที่เดวิดครับเดวิดเสียบอลไปครับ ทีมเยือนตัดได้ เปิดออกไปทางกราบซ้าย อยุธยาไม่ผีผามนะครับ คืนหลังไปตั้งกันใหม่
อีกครั้งครับตะโกนแปดริ้วดังๆนะครับที่ไหน ที่ไหน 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 ที่อะไร ขอเสียงเพื่อกันหน่อยนะ เยอะมากเยอะมากอย่างนี้เลยอย่างนี้
อยุธยาของบอลอยู่นะครับเกม กลับมาที่ฉะเชิงเทราอีกครั้งหนึ่งครับ จูเนียร์ ทีมฉะเชิงเทรา ใช้ระบบ 4-5-1 นะครับ คู่เซนเตอร์เป็น ขุมนะครับผม แล้วก็อัตพลติดต่อฝ่ายครับ ด้านขวาใช้จูเนียร์นะครับแบ็กซ้ายเป็นการพิพัฒน์ กองกลางก ตันครับมานพศรีสำราญ ก็ ยุทธนารัตติผาครับพี่ตั้มนะครับ แล้วก็มีเดวิดนะครับตัวต่างชาติตัวแล้วก็หน้าเป้าครับสรัน ปีกขวาใช้จีรชัยรัตดาดลครับ ซ้ายกฤษดาแสงเพชร เปิดบอลลูกนี้โอ้สุขุมโมออกมาก่อนได้ครับ บอลอยู่ที่เดวิด ถ่ายให้สลัน จ่ายติดครับ บอลกลับมาอยู่ที่อยุธยาอีกครั้งหนึ่ง เกม อยู่ในการครอบครองของอยุธยาเป็นส่วนมากนะครับ เปิด มงเน่งๆครับแต่ข้ามคานออกไป ตัวเรายืนขาตายไปแล้วครับ ปฏิวัติ อันนี้ต้องเอาปฏิวัติลง แทนผู้สาตูครับที่โดนใบแดงไปคือนาสายชนแตงสาขานะครับ โดนใบแดงจากนาทีแล้วด้วยความ การเป่าให้ใบแดงที่น่าเกลียดที่สุดนะ ปฏิวัติเตะขึ้นหน้ามาบอล อยู่ในการครอบครองของอยุธยาครับ เป็นอยุธยาครับที่ตั้งเกมบุกเข้าใส่ ฉะเชิงเทราครับในช่วง5 นาทีแรก เกมผ่าน5 นาทีไปแล้วครับ การจ่ายเสียบอลมาอยู่ที่เดวิด เดวิดออกขวามาที่จีราชัยแทง ยิงหนีไปครับ สาวตูอยุธยาเจ็บครับ เรามาดูในส่วนของ กองเชียร์ครับ ทีมฉะเชิงเทราตอนนี้กองเชียร์เข้ามาบางตาครับผม แต่ดูในส่วนของทีมเยือนครับอยุธยา มากันเป็นร้อยครับ มากันเยอะมากๆครับให้กำลังใจทีมรัก นี่ผู้เล่นเจ็บอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ลุกขึ้นมาได้ครับ ไม่เจ็บมากครับ กรรมการเป็นไม่ให้ลูกฟาวล์นะครับลูกนี้ให้เป็นลูกตั้งเตะจากประตู ประตูเป็นประตู ตัวเก่าในเลขแรกของฉะเชิงเทราครับ ย้ายไปท่าเรือแล้วก็ย้ายไปอยู่อยุธยาครับในเลขที่2เปิด ด้านซ้ายครับ หลุดไปแล้วครับ โอ้ยประตู ปัดพลาดครับตรงนี้แหมการพิพัฒน์ยังช่วยสกัดออกไปได้ครับอันตรายมากครับ ฉะเชิงเทราเกือบจะเสียประตูถึง2ครั้งติดกันแล้วครับ เป็นลูกเตะมุม จูเนียร์มงไว้ได้ครับลูกนี้ เป็นลูก ตั้งเตะจากเส้นประตูครับ ชัยเตะขึ้นหน้าไปครับ กินแดนมา ดาวมงได้ เราเสียฟาวครับลูกนี้ ยามองออกครับฉะเชิงเทราได้ทุ่ม และทุ่มโดยการพิพัฒน์ครับ ทุ่มไปข้างหน้าครับ ยาวจับบอลไม่ได้ เดวิดเสียบอลง่ายแล้วครับ ไปตั้งเกมใหม่ครับ นี้ไม่มีอะไรครับ วัดเตะยาวครับ ไม่ได้ตรงนี้ ตามช่องครับ